ถึงมุมสามเหลี่ยมแล้วครับเนาะ นี่อาจารย์แบงค์จะเร่ง เอาให้ทันเอาให้จบก่อนที่ฝนจะมา เพราะว่าเราจะดึง slope ไปถึงตรงมุมนู้นพอดีครับ ถ้าฝนตกก็มันจะลื่นครับขึ้นยากขึ้นลำบากครับเพราะว่าเราต้องลงไปล่างๆนิดนึงเพราะดินยังติดอยู่ด้านล่างอีกเล็กน้อยเนาะ ก็เลยต้องเร่งรีบกันหน่อยฮะเร่งมือครับผมเนี่ยฮะ อาจารย์แบงค์สายจกครับกำลังเร่งมือที่จะ ดึงดินขึ้นมาด้านบนให้เร็วที่สุดครับอ่ะ เร็ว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  ฝนว่าจะมาครับพยากรณ์อากาศแบงค์บอกว่าฝนจะเข้าวันนี้ จะเข้าวันนี้ก็ต้องเร่งหน่อยครับ โยนดินขึ้นมาด้านบนนี่ฮะ อ้าว ส่งพลังครับคันนี้ แล้วก็โยนดินขึ้นมาทางด้านนี้เจ้าซานี่ก็กำลังทำทางลงมาครับเพื่อที่จะมาดึงดินช่วย ให้โยนง่ายขึ้นครับ ดึงดินให้ง่ายขึ้น ดึงดินเปิดทางครับ ดึงดินเปิดทางลงมาเพื่อที่จะ โยนเป็นไปด้านบนเนาะ จะได้ขุดง่าย โยนมาจะไม่ติดขัดอะไรครับ ให้ดูหลายๆมุม ดูหลายๆ จังหวะ บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งเราทำคลิปได้เป็นหลายร้อยคลิปเลยครับ รีบโกยครับรีบโกย รีบโกยรีบดึง ช่วยครับเพื่อที่จะให้การโยนดินสะดวกขึ้น ง่ายขึ้นครับเพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่ โยนมาไม่ถึงครับ อ๋อ ยัดไว้ก่อนยัดไว้ก่อนรีบโกยครับคันเล็กคล่องกว่ารีบโกยครับ การทอยดินด้วยรถสองคันนี่ผมว่าก็เร็วดีเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่า มันจะไม่ให้เกะกะเพราะถ้าคันข้างล่างนี่มีที่โยนก็จะง่ายในการทำงานครับ ข้างบนต้องถอยเร็วๆครับต้องเร่งเครื่องกว่านี้ครับข้างบน ต้องสปีดกว่านี้ครับ ต้องเอาให้ทันครับ เคลียร์ให้ทันครับผม จะช้ากว่าคัน นี่ฮะจังหวะมันไม่ได้ครับ หันหัวผิดข้างครับ เนาะพี่น้องเลย เต้เต้เอ็งเวียงมาทางนี้ไปเวียงมาทางนี้ คนเราไม่มีทักษะเลยครับเนาะ คลิปนี้มาดูเจ้าสานี SY 135C ครับ ทอยดินช่วยเจ้า SK 200 SM ครับอยู่ด้านล่างครับเนาะ แต่ง slope ขึ้นมาแล้วก็ โยนดินขึ้นมาครับ เจ้าสานี่ก็ถือว่า ตักเร็วพอสมควรเนาะ ที่จริงถ้าคนขับเจ้าของก็ขับตัวนี้เป็นอาจารย์เต้ครับถ้าเป็นเจ้า อาจารย์ตะเนี่ยจะเร็วกว่านี้เพราะสคล่องมืออันนี้ เวลาตักขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ขุดเจาะเรื่องของความแข็งเราจะเร็วกว่าอยู่แล้วเนาะมันอยู่ที่การ control และวงสวิงครับของคนขับนะฮะแต่ว่า ปุ้งกี 0.60 คิวนี่ หรือว่าครึ่งคิวหน่อยๆเนาะ ถ้าตักเต็มปุ้งกีนี่สามารถที่จะ นับถึง1คิวได้อย่างสบายครับเนาะ นะฮะ นี่ฮะดึงทันครับผมถ้ามีทักษะพอทันแน่นอนเพราะว่า เราไม่ได้ลูบไม่ได้เกาเหมือนเขาครับด้านล่างนี่เจ้า SK 200ต้องลูบต้องเกาต้องแต่งครับแต่เราแค่ทอยดิน จกขึ้นจกขึ้นไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายครับเนาะ มันก็จะเร็วกว่าอยู่แล้วล่ะครับ เราเรียนรู้กันไปครับลองกันไปลองกันไป ฝึกฝนวิชากันไปครับ เราต้องพยายามเอาให้เร็วกว่าอยู่ข้างล่างครับ เราต้องเอาให้เร็วกว่ารถที่อยู่ด้านล่าง ถ้าเราช้ากว่าก็จะไม่ทันเขาครับคุณขี่เราเล็กกว่า เราต้องสวิงให้เร็วกว่า เนาะ ต้องสวิงให้เร็วกว่าให้คล่องกว่า ถ้าเราเร็วก็จะทันเขาครับเพราะเราทันเล็กกว่าคุณขี่น้อยกว่าตั้งที่มั่นให้ได้ก่อน รีบจกครับรีบจกรีบออกครับรีบจกรีบดึงฮะ รีบตักรีบดึงรีบสวิง ปุงกีก็ไอ้เล็ก ดันไปอาจจะระบีกันอีกเอาเข้าไปพี่น้อง รีบดัน รีบจกรีบคายครับ จกแล้วก็รีบคายออกมา วันนี้น่าจะได้เยอะพอสมควร พรุ่งนี้นี่ แต่งคันแต่ง slope พรุ่งนี้เกือบจบแน่นอนครับพรุ่งนี้เนาะ ขั้นตอนผมว่าเกือบจบทั้ง3คันครับ งานเราเกือบจบแน่นอนพรุ่งนี้ ก็จะมาดูกันครับแล้วก็จะมา เรียกว่าวางตำแหน่งรถให้ถูกต้อง จบแน่นอนพรุ่งนี้เคลียร์ให้จบ เคลียร์ให้ผ่าน เริ่มเย็นหรือเปล่าคนเริ่มอืดแล้วครับ เอาเข้าไปรีบจกครับรีบดึงรีบถอยครับรีบดึงรีบถอยครับสวิงเร็วครับสานี่ถือว่ารถที่เร็วแรง เพราะว่าถ้าเรายิ่งเอาออกมาได้เร็วขนาดไหนก็ทางเจ้าด้านล่างครับ SK 200 SM ก็สามารถที่จะมีที่วางดินได้ง่ายครับเนาะ ไปไหนเนาะทางนู้นน่ะ อาจารย์ตะครับ สนุกสนานกันใหญ่เลยครับบอนี่ น่าจะไปเคลียร์เรื่องของ slope ครับเพราะว่า มันอาจารย์ปลั๊กได้ทำไว้สูงเกินเนาะ ต้องไปเคลียร์ให้เกาให้ต่ำกว่านี้แล้วก็ ดินมันห่างไปนิดนึงครับดินมันเหมือนกับว่าดินด้านล่างมันจะห่างไป ต้องตักดินออกก่อน ไล่ดินมาเรื่อยๆครับนะไล่ดินใหม่ ไล่ดินใหม่ครับ เพื่อที่จะแต่ง slope พรุ่งนี้ครับ นี้ให้ อาจารย์ตะแต่ง slope ก็ได้ครับจะได้จบ นี่ฮะทันกันแล้วครับผม มนุษย์ต้องรู้จักหลบหลีกครับเขามาซ้ายแล้วก็ไปขวาครับไม่ใช่ว่า ไปทิศทางเดียวกันก็มือก็ชนกันนะครับเนาะ เราพยายามตักให้เร็วก่อนเพราะเราเล็กกว่าคล่องกว่าเนาะ วัยรุ่นกว่า สวัฒนากรครับคันนี้ ขุดลอกห้วยหนองคลองบึงครับ นี่ฮะ ตอนที่ทาง ข้างล่างนี่ตั้ง เขตตั้งแนว เป็นโอกาสที่ เราต้องหยิบฉวยเอาให้เร็วที่สุดครับ ตักออกมาให้ได้เยอะที่สุด จะได้ง่ายสำหรับพวกเราเนาะ ง่ายสำหรับข้างล่างครับ ดานี่ SY 135C ครับโอ้โห ตักนี้ คิวกว่าแน่นอนตักนี้คิวกว่าแน่นอน ตักนี้คิวกว่าแน่นอนนะ ตักนี้คิวกว่าแน่นอนครับ อัดกันเต็มเต็ม เจาะเข้าไปรีบดึงรีบมารีบดึงรีบมารีบดึงรีบถอยอะ รีบจกรีบถอย โอ้โหเช็ดตูดมือชนตูดกันหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าว ทางด้านโน้นก็อาจารย์ตันก็แต่งคันใหม่ครับเนาะ เพราะว่ามันสูงเกิน อาจารย์ปลั๊กบอกว่าเหยียบก็จะลง มันไม่ได้ลงอย่างที่เราคิดหรอกครับผม เพราะว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับดินเหนียวอันนี้จะลง ไม่ได้ลงหรอกครับผม ก็เลยดึงใหม่ให้จบครับ ตรงนี้จะได้ง่ายกับการทำงานพวกเรา ตรงนี้งานเราจะได้เดินง่ายๆเดินคล่องๆหน่อย รีบเจ็บรีบจบ ตรงนี้ก็ฟัดกันเต็มที่ครับ ตรงนี้ยังเหลือเยอะนะครับตรงนี้ดินต้องขึ้นมาอีกครับผม ตรงนี้ขึ้นมาปั้นดินขึ้นประมาณตรงนี้ ตอนนี้ เหมือนว่าฝนจะมาดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับเมฆดำทะมึนมาแล้วครับเนี่ย ต้องเร่งกันครับผม เร่งกันให้เต็มที่ เร่งกันให้เร็วที่สุดเนาะ อัดกันไม่ยั้งอัดกันเต็มๆมีเท่าไหร่ใส่กันไปครับความคล่องตัวมีเท่าไหร่ เองคล่องขนาดไหนต้องใส่ต้องรีบใส่ครับรีบจัดรีบจบรีบใส่ นี่ อากาศก็ร้อนทั้งวันครับวันนี้ ตีปากคนถ่าย YouTube ซะบ่ครับเนาะ อาจารย์ตาเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนครับ ปืดฟาดมากเลยครับปีดฟาดปีดฟาดแต่ว่าเรื่องความจัดจ้านนี่ยกให้อาจารย์ตาครับในเรื่องของบางทีก็ เขาเรียกว่าน้องยังอายุยังน้อยครับฝีมือยังไม่จัดจ้านกันเลยเรื่องของความเร็วนี่ไม่มีการทำงานโอเอครับอัดอย่างเดียวครับทำงานนี้มีแต่อัดกับอัดครับ เนาะ ไม่โอไม่เอไม่มีการ หน่อมแนมเล่นครับเนาะมีเท่าไหร่อัดเท่านั้นครับขับเจ้า XCMG XG 215C ยังกับรถ ซานี่ตัวเองครับตัวซานี่นี่135คล่องมากแต่ว่าอาจารย์ต้านี่ ขับ XCMG เนี่ยเหมือนกับ ตัวเล็กเลยครับผมเนาะขับเหมือนกับตัวทำขับตัวเล็กเลย สวิงเต็มที่กัดฟันสวิงครับ อาจารย์ต้านี่ขับทุกคันครับอยู่นี่คันไหนมาขับหมดครับ ขับทุกคันเลย คันไหนว่างอาจารย์ต้าขึ้นเลยครับ ช่วยกันครับผมเนาะ บรรยากาศครับช่วงบ่ายๆก่อนจะ4 โมงเย็นครับช่วงนี้แดดกำลังดีเหลือเกินเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ มาอัปเดตมุมซ้ายมุมขวาให้เพื่อนๆได้ชมคลิปก็จะน่าจะไม่มีอะไร สีสันอะไรเพิ่มเติมมากมายครับก็จะเล่าในเรื่องของพวกเรา คุยแต่หน้างานเนาะ คุยแต่เรื่องของการทำงานนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมคลิปพวกเราก็จะออกมาสไตล์นี้ครับเนาะ ท่านใดที่ชื่นชอบการทำงานของพวกเราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะนี่ฮะผลงานของพวกเราครับ ที่ผ่านมาครับผมเนาะผลงานที่ ขุดมาแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งคัน แต่ง slope ครับยังไม่จบครับพรุ่งนี้น่าจะ ผมว่าจบแน่นอนครับพรุ่งนี้เรื่องการแต่ง slope ครับจบแน่นอนครับ เราติดตามกันพรุ่งนี้ครับเนาะสวัสดีครับ